เป็นจั่งใดแหล่ คือฮ้องเบิกๆ อยู่หำ ฮะ คือฮ้องเบิกๆ อยู่ เป็นจั่งใด คิดฮอดผู้สาวติ ไปแล่นจะข้าวไป ขี่ไป ปั๊บ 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 ไปกินข้าวไป กินข้าวไป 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 เวิร์ก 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 อยู่เว้ย กูว่าเฮ็ดหยังเว้ย จะไปไส ไปไส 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 กินนมก่อนเร็ว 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 กินนม กินนม เข้าไป เข้าไป เข้ามาเร็วๆ ไปไสล่ะ มาเร็ว เร็ว เร็ว กินนมนี่ ของไผนี่ ของไผนี่ ของไผเอ่ย เร็วๆ
อยากไปอะ
อยากไป อยากไป ย่านยังบ่ได้ไป นี่ไปจั่งใดมันเดิกแล้วนี่ ทุ่มกว่า โอ้ ไปแล้ว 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 มา โอ้ย ไปดิแม่ ขามา จั่งไปก็ได้เนาะ ไปเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่มานี่ เร็วๆ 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 กินไหม กินไหม
ปิดประตูเด้อ มันก็หนาว
นั่น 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 มาแม่ มาแม่
บ่กินดอก
ไปแล้ว ไปแล้ว อาดลาดแล้ว โอ้ย ลูกชายเอ้ย เห็นหอยดิบก็พอแล้ว ปล่อยไปได้ ไปอาดลาด ใส่ล่ะ ตกใส่ล่ะ หาม สิไปใส่ลูก หึ มากินนมก่อนนี่เร็วๆ มานี่ นี่ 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 นมนี่เร็วๆ นี่ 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 กินก่อน กินก่อน สิบ่มีแฮง ฮะ ละ สิบ่มีแฮง เออ กินก่อน กินก่อนลูก เออ เออ กิน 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 <laughs> เอา เออ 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 ยังเฮ็ดให้กินอยู่นี่ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เอา เอา คาบไปกินกับผู้สาวซะสั่นไป คาบไป นี่ บ่เปิดให้บ่ได้กินดอกเด้อ <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เบิ่ง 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 หมดแล้วนี่ เอา เอา เดี๋ยว เอาเบิดแล้ว ทิป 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 เฮ้ย อิ่มบ่ข้าวน่ะ อิ่มบ่ เอาอีกบ่ หึ ข้าวเบิดบ่ อีกบ่ ให้หน่อยพุ้นเนาะ จะมีแฮง เอา เอา ไปแล้ว บัดนี้ ไปแล้ว หาผู้สาวแล้ว อาดลาดแล้ว เดิกปานนี้ก็ไป บักห่าเอ้ย เดิกปานนี้ก็ไปเนาะ เขานอนแล้วปานนี้นะ กลับมาเร็ว กลับมาเร็ว สิไปไส โอ้ย ไปแล้ว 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 เหลือเอ้ย กลับมาเร็ว ไปแล้ว ไปแล้ว กลับมาเด้อ มื้ออื่นเด้อ โอ้ ปิดติดเสื่องนี่เนาะ บ่มาเปิดให้ก็หานบอกๆ เด้อ เอ้ย เงือดไหล